แม่ง กระเด็นกระจายอะไรทีเนี้ยโอ้โห ช่วงนี้มีคนมาทำแบบนี้ไหมครับ มีเยอะใช่ไหมครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง
ระหว่างที่รอเราก็ ยืนดูสาวๆพนักงานของแมคโดนัลล์ครับ โอเคครับทุกคนมาอีกแล้วครับ อีก4ที่ครับทุกคนยัดลงไปครับเมื่อกี้
โอ้
เขาทุบกันแบบนี้นะ
คนให้เข้ากัน
เห็นใน TikTok ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
อ๋อใน TikTok ไม่เป็นแบบนี้เหรอ
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออแบบนี้แหละความเป็นจริงอ่ะ โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนผม Art Saturday ครับวันนี้ผมจะมาทำอะไร ทุกคนก็คงจะได้เห็นปกคลิปแล้วครับพาพวกเด็กเกรียนมากินไอติมทุบครับทุบแล้วทุบอีกทุบไม่รู้ว่าจะทุบถึงไหน ก็คือเห็นใน TikTok ครับทุกคนผมก็อยากมาทุบบ้างครับพวกมันนั่งเล่นเกมอยู่แล้วทีเนี้ยก็เลยชวนมาด้วยแล้วเนี่ย
เพลงมาอ่ะ
อะไรนะ
เพลงอ่ะ เสียงดังอ่ะ
มึงเต้นไหมล่ะ
เล่นไม่เป็น
ใช่ไหมดีใจไหมวันนี้ได้มากินไอติมทุบ
ไม่ดีใจ เอ้ยดีใจครับดีใจ
ดีใจเหรอบอกกับคนดูหน่อยดิ
ถ้าผมไม่กินแต่ฟันผมหดแต่ตัวผม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยเพราะว่าข้างนอกมันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ
ตัวผมอาจจะ
เข้าไปข้างในดีกว่าอะไรทองดีเป็นอะไร
ตัวผมอาจจะใหญ่แต่
ชวนเลยดูดิ มึงอ้วนจังวะเนี่ย
หัว ตัวผมอาจจะใหญ่แต่หน้าผมโคตรเท่
มึงยืนอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ยอะ
ยืนเฉยๆ
มึงเลี้ยงแมวใช่ไหมทุกวันเนี่ย
อ่ะ
มีมากี่ตัว
3 ตัวนั่นแหละ
3 ตัว
แมวจรจัด
เมื่อวานเนี่ยครับผมบอกเอ้ยวันนี้วันที่อะไหรวะ14ใช่ไหม
15แล้ว
ฮะ14วันนี้วันที่ 14เมื่อ
14
ใช่
วานนี้วันที่13ใช่ไหมผมชวนทองดีเอ้ยทองดีถ่ายคลิปกับพี่หน่อย พี่ผมเลี้ยงแมวอยู่โอ้โหอย่างกับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยเพราะว่าข้างนอกมันเสียงดังมากเจอกันข้างในครับ โอเคครับทุกคนแล้วเราก็อยู่ข้างในครับทุกคนเดินเข้ามาใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เอ็มคอเทียนะจะเห็นต้นคริสต์มาสครับอู้น่ารักไหมแค่ไป อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นอะไรกูก็ไม่รู้นะ ฝั่งนั้นด้วยนะ สีสัน ทองดีไหว้ดิ ไหว้ดิเออนั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โอเคครับทุกคนเราจะลงไปข้างล่างกันเราจะทุบแล้วทุบอีกเอาวนลงมาลงมา เอาก็พาพวกมึงนะขึ้นมาไดเลื่อนก่อนทำพิธีก่อน3 รอบ ก่อนทุบไอติมก็ทำพิธีก่อน3 รอบไง ก็เหมือนกับเราเวียนเทียนใช่ไหมก็วนก่อน3 รอบไงวนก่อน3 รอบทำพิธีอะครับทุกคน <laughs> ทำพิธีทุบ <laughs> เหมือนหมอปลาเข้าใจป่ะหมอปลาทุบศาลใช่ไหมแต่เราจะมาทุบไอติมครับทุกคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อะไร
อะไรวะ
พวกมึง
ไอ้อุ่นแม่งไม่คมเลยว่ะ ขอคมคมขอคมคม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่แมคโดนัลล์นะครับ เห็นไหมเขาสวัสดีเราพวกมึงสวัสดีดิสวัสดีไหว้ดิไหว้นั่นแหละเห็นไหม ลูกค้าที่ดีเห็นไหมพอเขา โอกาสเราก็ต้องไหว้เขาใช่ไหมวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิดิ โอเคล้างมือล้างมือ ล้างมือ
มันยิง
โอเค
ผมไปแล้วพี่บ๊ายบาย
เอาไปไหน ไปไหน10ที่ครับโอเคครับ
ทำสลาม พูดเสียงอะไรนี้
มึงเป็นไรเย็น แอลกอฮอล์เป็นไร
คือถ้วยที่เตรียมมาก็คือใหญ่
เป็นอะไร
ไม่ดีต่อสุขภาพลดร่างกายอ้าวมึงเป็นผื่นปะเนี่ยอาการหนักละ
มาก โคตรเย็นแอลกอฮอล์
ตอนนี้ครับเรามาสั่งไอติมทุบใช่ไหมครับทุกคน10โคนครับทุกคนก็ให้พวกเด็กเกรียนกินครับไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมคงกินไม่หมดหรอกผมก็เลยเรียกเด็กๆมาด้วย
ตอนนี้มันยังไม่หายเลยเนี่ย
ช่วงนี้มีคนมาทำแบบนี้ไหมครับ
มีเยอะค่ะ
มีเยอะใช่ไหมครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง
มาทุกคน รอตรงไหนนะครับข้างในใช่ไหม โอเคครับทุกคนเราก็จะทยอยใส่มีอีกประมาณ6ที่นะครับทุกคนเราก็ต้องรอกันไปก่อน เนี่ย มาตามเขาครับทุกคน เราก็อยากมาทำตามเขาบ้างช่วงนี้ไอติมโคนทุบเราจะทุบแล้วทุบอีกทุบให้มันละเอียดนะครับทุกคนมีช้อนไหมครับ
นี่ค่ะรับกี่คันดีคะลูกค้า
เรามากันกี่คนวะ3 4 5
เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
เต็มพร้อมขอบคุณครับ ระหว่างที่รอเราก็ ยืนดูสาวๆพนักงานของแมคโดนัลล์ครับโอเคครับทุกคนมาอีกแล้วครับอีก4ที่ครับทุกคนยัดลงไปครับเมื่อกี้มาแล้ว4ตอนนี้ก็มาแล้ว4ครับ เราต้องยัดลงไป
บ่ายสอง
ใหญ่สอง
2โอ้โห เอาเต็มลงไป
ใหญ่
กินให้หมดนะเว้ย กินมันให้หมดเลยนะ ครบเลย
เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ขอบคุณครับช่วงนี้มีคนมาทำเยอะไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะ
มีใช่ไหมครับ
ใช
โอเคครับทุกคน่เราครบแล้วเราจะไปนั่งโต๊ะขอบคุณนะครับ
ประมาณ 15
อะไรนะครับ
ถ้วย15
อ๋อ 15คนใช่ไหมโอเคครับทุกคนมาแล้วครับผมได้15
15
ทำไมมันเยอะอย่างนี้หนึ่ง
เอาช้อน ตูนมานั่งนี่
ไอ้แฮปปี้มึงขยับหน่อยก็ได้
แล้วเราก็ได้ไอติมโคนมาแล้วนะครับทุกคนเราจะมาทุบกันก่อนเลยนะครับทุกคนไอ้วุนมองอะไร ฮะไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอะไรไง <laughs> ทุย น่ากินไหมทุกคน
ยังไม่ถึง 100เลย
มาทุกคนเราจะมาทุบกันเลยครับแล้วมึงก็เข้ามาใกล้มาครับ ทุบกันเลยครับ
โอ้
เขาทุบกันแบบนี้นะ
เบา
เบาๆก่อนนะครับทุกคนนี่ท้องนี้ลองทุบไปดิ ไอติมโคนทุบ แม่ง กระเด็นกระจายอะไรทีเนี้ยโอ้โห ดูดิ
ใจเย็นก่อน
ช้อนพี่ใหญ่สุดไว้นะทุกคน
อุ่นใจเย็นอุ่น
น่ากินไหมครับทุกคน
พี่อันนี้แหละ
อ้าวอันนี้ลงไป
เห็นน่ากินเลยแม่งเละตุ้มเป๊ะ พากูมากินอะไรวะ
ไอติมโคน ไอติมโคนทุบตึกเว้ยมึงไม่เข้าใจเลยไงทองดี
ๆโอ้โหเต็มถ้วยเลย
เอ้ยวันนี้
เยอะไปแล้ว
เด็ก
คนให้เข้ากัน
เห็นใน TikTok ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
อ๋อใน TikTok ไม่เป็น
คนให้เข้ากัน
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
แบบนี้เหรอ แบบนี้แหละความเป็นจริงอ่ะ
โอ้โห
กินเลย ทุกคนเนี่ย
เห็นเลย
กินไป
ลองดู
พี่ก็กินช้อนใหญ่เกิน
อะไรครับพี่
เย็นจ้ะ
หวานดีนี่หว่า
ลองดูอร่อย
อืมอร่อย
เป็นไง
อืม
มันก็เหมือนไอติมโคนทุบธรรมดาแหละแต่แค่มันทุบให้มันเข้ากันเฉยๆ
กรอบ
อ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยไหม
เย็นนะ
เย็นใช่ไหม
อืม เนี่ยพี่ช้อนเล็กพี่มีให้กินก็ไม่กินเออ
รู้สึกมัน
ไม่พี่เอาช้อนใหญ่ให้เหรอ
โอ้โห
พี่เตรียมนะทุกคนนี่ อ่ะ
วางไว้นี่แล้วกันช้อนพี่ช่าง
มันก็เหมือนไอติมโคนธรรมดาแหละแต่แค่มันทุบเฉยๆ เป็นไง ทองดี
อืม
คุณว่าไง
เย็น
เย็นใช่ไหม
ไม่มีอะไรจะ
happy อ่ะ
อร่อยดีนี่หว่าอร่อย
อร่อย
ไอ้ทองได้กินอย่างเดียว
พี่กินได้ไม่เยอะหรอก
อือหืออือหืออือหือ
ลองทำเลย
มันจะโยก
ไม่โอ้โห
ตากล้องไม่กินเลยตากล้องน้ำลายไหล
ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ทุกคน
ละลายแล้วล่ะ
ไอติมโคนเนี่ยมันก็แบบ ถามว่ามันอร่อยไหมอร่อยนะ
แปลกใหม่ดิ
แปลกใหม่ใช่ไหม แล้วมึงว่าโอเคไหม
อร่อยอ่ะ กูกินของคาวไปแล้วกูกิน KFC ไปอ่ะ
เป็นไงครับทองดี อร่อยไหมไอติม
คาวใช่ไหม
เป็นไง
อืม
ฮะอร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห
กิน KFC ไป
อยู่แล้วมึงกินหมดอยู่แล้วสู้ๆเว้ย วันนี้พี่แค่มาทุบเฉยๆมาทุบไอติมเฉยๆแล้วก็พวกมึงกินไป
กล่อง เอ้า
โอ
แล้วพี่เสียเงินนะ
้ยจะหมดไหมเนี่ย
ฮะ
พี่เสียเงินไหมหรอ
เอาก็ให้พวกมึงมากินไงไอติมทุบไงพี่จะกินหมดคนเดียวได้ไงล่ะมึงดูดิมันถ้วยซะเยอะขนาดเนี้ย
อืม
ก็เสียทิ้งอะดิ เราก็ต้องเรียกพวกมึงมากินด้วยแหละอร่อยไหมแฮปปี้มึงอะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
คิดว่าไงวะน้อง ทุบแล้วอ่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ละเอียดใช่ไหม ไออุ่นนะ
แต่เยอะไปหน่อย
มันเย็นปะ
เย็น
เย็นใช่ไหม ไอทองดี กินโชว์ดิทองดี โอ้เย่ หลังจากที่เราได้เดินมาใกล้จะหมดแล้วครับทองดีกินเยอะที่สุดทองดีเป็นคนจ่ายนะเข้าใจปะเนี่ยครับทุกคนไอติมทุบของผมถ้วยหนึ่งครับก็คนแต่จะหมดแล้วครับ
โอเคโอเค หวานดี
ทองดีกินเยอะสุดมึงดูดิ
เป็นคนใจ
10 โคนนี่ไปอยู่ในทองดีหมดก็คือพี่กินแค่นิดเดียวเองอ่ะนอกนั้นเป็นทองดีเดี๋ยวก็มีไก่มีอีกนะเนี่ยอร่อยไหม อร่อยไหมคุณ
ทองดีบอกว่าเบื่อไก่ไม่อยากกินไก่
เบื่อไก่เหรอ
ทองดีมันกินมาแล้ว KFC
ทองดีครับทุกคนกินเยอะสุดผมสั่งมา10 โคนใช่ไหมครับทุกคนก็ อยู่ในกระเพาะทองดีหมดแล้ว
เขี่ยไปให้ทองดีอ่ะอันนี้อ่ะ
ก็ต้องเอาไว้
ไม่เห็นน่ากินเลยแม่งเละตุ้มเป๊ะ
อร่อยไหมทองดีมึงคุยกับกล้องให้กูหน่อยดิ
อืม
แล้วพี่จะเอาไปล้างไหนอ่ะ
เป็นไง
อืม
เดี๋ยวก็ถือไป ถือไว้แหละ
อืม
อร่อยไหมทองดี
อืม
อร่อยไหม
อืม
ฮะอร่อยไหม
อืม
ชอบไหม
อืม
ฮะ
อืม
พูดไม่ออกแล้วตอนนี้
โอ้พูดไม่
อืม
มึงจะดู
ออกเลยมันไม่อยากพูดเฮ้ยทองดีเฮีย
ปากโคตรเย็น
ตาดำยิ่งกว่ากินใบกระท่อมมะเนี่ย
อืม
ดีมันพร้อม
กูคิดไม่ผิดจริงๆเลยพาพวกมึงไป
อืม
โอ้ยเหลือนิดเดียวโอ้ยสุดยอดไปดี
เอาหมดแล้วครับทุกคน
คนเดียวยังได้น้อง
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆใจเย็น
ตายตายปาก
หมดแล้ว เอานี่แล้วก็หมดแล้วครับทุกคนก็คือทองดีกินหมดแล้วครับทุกคน คิดไม่ผิดเลยครับทุกคนผมพาเด็กมาด้วยหมดเลยมาแล้วครับทุกคนน้ำ
น้ำอะไรโคก
มาเสิร์ฟให้เลยโค้ก
โคกอีก
ผมปั้นพี่ไงพี่เลยต้องเลี้ยง
ฮะ มึงปั้นพี่
เออ
เออให้พี่ดัง
อ๋อให้กูดัง
ถ้าผมไม่มาพี่ไม่ดังพี่
โอเค
นี่
โอเคกูยอมรับก็ได้นะแต่ถ้าคลิปนี้มันดังจริงคนดูเยอะจริงอ่ะกูจะมาเลี้ยงมึงใหม่โอเคครับทุกคนทองดีบอกว่ามันปั้นผมแต่ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะ เป็นพันเป็นหมื่น เดี๋ยวพี่มาเลี้ยงมึงใหม่โอเคพาพวกมึง3 คนมาเลี้ยงเลยเดี๋ยวรอไก่ครับทุกคนแป๊บนึงครับ
มายัง ได้หมดไข่ได้หมด
นี่ครับทุกคนไก่ก็มาแล้วครับยังไงทองดี อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห ไอติมก็หมดไงแฮปปี้
อร่อย
อร่อย ไงอุ่นไก่
มาแบบร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยใช่ไหม
ร้อนร้อนเย็นเย็น
ไก่เป็นไงรสชาติเป็นไงเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย มันเหมือนแบบคล้ายๆแบบว่าคล้ายๆของบอนชอนอ่ะไก่เนี่ย
จิ้มแจ่ว
นี่ครับทุกคน กินเลยครับ
ไก่เกาหลีป่ะน่ะ
พี่อิ่มแล้วพี่เห็นพวกมึงกินก็รู้สึกอิ่มแล้วล่ะกินเลย
ได้พูดเหมือนแม่ผมเลย
พี่ไม่ค่อยกินนั่นหรอกอร่อยปะ พาน้องๆมาเลี้ยงครับเด็กกระโปรงครับทุกคน
แม่ต้องจับสลาย
โอเคครับทุกคนแล้วไอติมทุบของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือถ้วยเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็คือสั่งไก่มาเพิ่มครับก็เด็กๆอะครับก็อยากให้เด็กๆกินให้มันอิ่มครับทุกคนก็วันนี้ครับเป็นเสี่ยอาร์ตครับทองดีบอกว่าทองดีเป็นคนปั้นผมครับทุกคนแต่ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะพี่จะมาเลี้ยงอีกแต่ถ้าคนดูน้อยมึงทำยังไงอ่ะ
ล้างถ้วยเรียบร้อยแล้วครับ ทำไงก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
คนรออย่างผม
เอ้ย
มึงบอกคนดูให้พี่หน่อยดิอะมึงบอกคนดูให้พี่หน่อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กเด็กเกรียนอย่างพี่อาร์ตแล้วก็เด็กเด็กเท่อย่างผมด้วยนะครับแล้วก็เด็กไอแฮปปี้เด็กเปรตเด็กเปรตนะครับแล้วก็
ไอเกียนมึง
นี่
ไอแฮปปี้มึงบอกดิ
พูดเบาๆหน่อย
ไอ
เออ
แล้วก็ไออุ่นเด็กเวรนะครับโอ้
เออ หนาวเลยใช่ไหม
เออ
หนาวเลยใช่ไหม
เย็นมือมากเลยอะตอนเนี้ย
เย็นใช่ไหมอร่อยวะไอติมทุบ
ก็เหมือนไอติมโคนแนะนำแนะนำ
แนะนำใช่ไหม
ไม่แนะนำ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องทุบ กินโคนเฉยๆดีกว่าเยอะ
เอามันก็ไม่มีรสชาติ
นั่นแหละครับทุกคน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม โอเคครับทุกคน EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือพาเด็กเกรียนมาทุบไอติมโคนครับทุบแล้วทุบอีกครับเหมือนแบบเรามาทุบตึกเล่นครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กเกรียนอย่างพี่อาร์ต
ให้ผมด้วยนะครับทุกคน เด็กเกรียนเหรอโอเคครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันอย่าลืมไปดูนะไม่ใช่แบบไม่เข้ามาดูเข้าไปดูด้วย ทันโอเคครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน EP หน้า